สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มไปแล้วนะคะ พบกับพี่นายแล้วเนาะสำหรับคนรักนกหงส์หยกนะคะ FC คนรักนกหงส์หยก ยังเลี้ยงนกกันอยู่หรือเปล่าเอ่ยสำหรับพี่นาแล้วนะ ยังเลี้ยงนกเหมือนเดิมค่ะ ยังมีเยอะเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าพี่นารักนกมากๆเลยเนาะ ก็อยากจะมาบอกพี่ๆน้องๆเนาะที่ใครยังเลี้ยงนกหงส์หยกอยู่นะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลนกหงส์หยกนะคะทุกคน ก็มีหลายๆท่านนะคะ ไปทักพี่นาในช่อง อีกช่องทางหนึ่งนะ บอกว่า นกหงส์หยกทำไมซึมซึมขนฟูฟูนะคะ ไม่กินอาหารเลย พี่นาจะบอกว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว สำหรับนกหงส์หยกเขาก็ หนาวนะคะทุกคน โดยเฉพาะกรงที่นอนของเขานะ ในเวลาที่ กลางคืนเราจะต้องมีผ้าคลุมให้เขานะคะทุกคน เพราะว่ามันหนาวเนาะ ถ้าเกิดว่ากรงอยู่โล่งๆเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเลี้ยงในบ้านก็มีผ้าบังให้เขาสักหน่อยหนึ่ง ยิ่งข้างนอกยิ่งต้องบังผ้านะคะทุกคน มีผ้าม่านหรืออะไรบังให้เขานะ ลมโกกเนี่ยทำให้นกเป็นหวัดได้นะคะ แล้วก็ตายง่ายมากเลยสำหรับพี่นาแล้วไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยก็ พี่นาจะผสมน้ำยาไบโอสีแดงๆนะเหมือนเดิมนะคะ น้อยๆนะไม่ต้องให้มากนะคะ พี่นาจะล้างทำความสะอาดทุกวันแล้วก็ใส่ให้เขาทุกวันนะ นกจะมากินแล้วก็จะไม่เป็นหวัดนะ แล้วก็มีใบกะเพราให้เขาด้วยนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะ ใบกะเพราดีที่สุดเลยค่ะ ทำความสะอาดกรงให้สะอาดทุกวันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เขาด้วย โดยเฉพาะน้ำยาไบโอที่เราใส่ให้เขาเนี่ย ต้องเปลี่ยนทุกวันนะ เพราะว่าถ้าค้างคืนเมื่อไหร่มันจะเหม็นเมื่อนั้นเลยนะทุกคน มันก็ ไม่ดีต่อสัตว์เลี้ยงนะ ต้องใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ อาหารก็ดูให้ทั่วถึงกันนะคะ จ้ะพี่นาก็มาบอกแค่นี้แหละสำหรับใครที่ยังเลี้ยงนกยังรักนกหงส์หยกเหมือนกับพี่นาเนาะ มีน้องๆบางท่านก็ยังทักทายกันเข้ามาบ้างนะ ในอีกช่องทางหนึ่งของพี่นาเนาะ จ้ะ แล้วแสงแดดยามเช้านะทุกคน ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับนก เราก็นำเขามาเจอแดดบ้างนะคะสำหรับกรงนกที่ แดดส่องไม่ถึงเราก็นำเข้ามาตากแดดให้เจอแดดบ้างนะคะเพื่อว่าวิตามินดีจะช่วยให้นกเนี่ยแข็งแรงนะคะ ดูสินกพินาเนี่ยสดชื่นค่ะ ไม่มีเหงาหงอยเลยค่ะ หรือว่าบ้านนกของพี่นามันจะใหญ่ด้วยมั้งเขาบินทั้งวันค่ะทุกคน แล้วพี่นาก็ให้กินข้าวเปลือกค่ะ ข้าวเปลือกเนี่ยจะแบบว่าให้เสริมระหว่างมิลเลตกับข้าวเปลือกนะคะ สำหรับนกที่ มีอายุแล้วนะคะ รุ่นหนุ่มรุ่นสาวแล้วนะ ปากเขาคมมากๆเลยนะ ปากแข็งแรงนะคะ เขาสามารถที่จะกัดเม็ดข้าวเปลือกได้สบายเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนก เด็กๆ นกยังเล็กอยู่กินไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าปากเขายังอ่อนเนาะ จ้า พี่นาก็ นำมาแบ่งปันแค่นี้เนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามพี่นาได้นะ หรือว่าจะไปถาม พี่นาอีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะสำหรับน้องๆที่รู้ว่าพี่นาไปทำอีกหนึ่งช่องทางเขาก็มีไปถามพี่นาบ้างนะจากอีกช่องทางนั้นนะคะ หรือว่า จะ ทักมาในไลน์นะ เพราะว่าพี่นามีเบอร์โทรที่ให้ไว้นะ ที่หน้าช่องของ YouTube นะคะทุกคน มีอะไรก็ทักถามเข้ามาได้เนาะ ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังรักนกเหมือนเดิมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ